สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนู ดวงชะตาของท่านในช่วงรอบเดือนสิงหาคมปี 2567 ค่ะ ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาธนูสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนา หรือไม่ทราบเวลาเกิดสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวพฤหัส ดาวพฤหัสยกมาสู่ภพเรือนอริตั้งแต่ 30 เมษายนที่ผ่านมา และครองมาตรฐานดาวที่เป็นจุลจักร แสดงว่าตนุอริแบบนี้ตัวท่านจะต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรคในการทดสอบสิ่งต่างๆของเจ้าชะตา และเมื่อดาวพฤหัสได้กำลังดีในภพนี้ค่ะ ท่านจะต้องใช้ความรู้สติปัญญาที่ถูกต้อง ตัดสินใจมีเหตุมีผลแล้วก็ต้องรู้จักรับฟังคนอื่นด้วยนะคะ ดวงดาวในลักษณะแบบนี้ต้องรู้จักอ่อนน้อมให้เป็นด้วย เพราะเมื่อดาวพฤหัสมาอยู่ในภพนี้ ท่านอาจจะกลายเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ หรือท่านอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่แข็งกระด้างเกิดขึ้นได้ และอริจุลจักร หมายถึงดวงดาวจะก่อเกิดปัญหาเข้ามาเป็นช่วงปีที่ทดสอบเจ้าชะตา ที่จะทำให้มีปัญหาทั้งเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความเป็นอยู่ เรื่องของบ้านเรือนต่างๆด้วย ส่วนสุขภาพของท่านก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบช่องท้องลำไส้ เรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ หรือว่าบริเวณช่องท้องของท่านอาจจะมีเรื่องของลมของแก๊สที่เกิดขึ้นเยอะค่ะ ดาวพฤหัสมี2บ้าน เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย พันธุอริ ใครที่ทำธุรกรรมต่างๆ เกี่ยวข้องกับบ้านเรือน หลักทรัพย์ อสังหา รถยนต์ ท่านจะมีปัญหาเข้ามาในช่วงรอบระยะเวลานี้ และพฤหัสกุมร่วมมฤตยู เป็นดาวที่อาจจะมีความผันผวนในเรื่องสิ่งต่างๆเข้ามา มีปัญหาที่ท่านอาจจะแก้ไขไม่ได้ ปัญหาที่เข้ามาให้ท่านจะต้องคอยคิดคอยกังวลอยู่เสมอในรอบระยะเวลานี้ค่ะ และรวมถึงดาวอังคารที่กุมร่วมด้วยไปจนถึงวันที่ 26 สิงหาคม อังคารเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะอริ ปุตตะในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงบริวาร ลูกน้อง ลูกหลาน คนที่อายุน้อยกว่า หรือการเรียนรู้สิ่งต่างๆของท่านเป็นสิ่งที่เจ้าชะตามักจะรู้สึกว่าทำได้ยากในช่วงรอบระยะเวลานี้ และดาวอังคารได้ตำแหน่งประเกษตร ประหมายถึงสิ่งอื่นของคนอื่น การเข้าไปร่วม ดาวค่อนข้างมีความอ่อนกำลัง เพราะนั้นท่านมีเกณฑ์จะได้ยินได้รับฟังข่าวสาร เรื่องของคดีความ เรื่องของการเจ็บป่วยไข้ต้องเข้าออกโรงพยาบาล ของลูกหลานลูกน้องของท่าน ของคนที่ได้พบเจอค่ะ และในลักษณะแบบนี้อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความด้วยเช่นกัน แต่อังคารก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย เพราะนั้นดาวปุตตะมาได้ตำแหน่งราชาโชค แสดงว่าช่วงรอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ที่จะมีบริวารหน้าใหม่เข้ามา มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากเรื่องของคดีความด้วยเช่นกันค่ะ บางคนอาจจะมีเรื่องของความผันผวนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และดวงดาวลักษณะแบบนี้ท่านต้องรู้จักในเรื่องของการโอนอ่อนผ่อนตาม พฤหัสอังคารเป็นดาวคู่สมพล อยู่ในภพที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไหลรื่นไป เกิดขึ้นได้ และตัวท่านจะต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวกับสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ พอวันที่ 26 ดาวอังคาร ยกมาสู่ภพปัตตนิ ปุตตะปัตตนิ ลักษณะแบบนี้ท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการร่วมทุนการลงทุน อาจจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามานะคะ อังคารเล็งกับดาวพระเกตก็กระตุ้นในกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร หรือลูกหลานของท่านอาจจะมีเรื่องของการต้องเดินทางปุบปับ ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ และดวงดาวต่างๆในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะ เพราะนั้นใช้คุณสมบัติด้านดีของดวงดาว ให้เกิดประโยชน์กับตัวท่านให้มากที่สุด และเชื่อว่าช่วงตั้งแต่วันที่ 13 ไปแล้วค่ะ เมื่อดาวพระเกตยกมาทับลัคนาจะมีกิจกรรมต่างๆให้เกิดขึ้น จะมีกิจกรรมที่ทำให้ท่านว้าวุ่นสับสนอึดอัดนะคะ เพราะว่าดูประกอบจากดาวตัวตนของท่านซึ่งอยู่ในภพอริ ช่วงรอบระยะเวลานี้ท่านจะเจอกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาขัดขวางค่อนข้างเยอะค่ะ บางคนลักษณะแบบนี้การงานของท่านอาจจะดี แต่ว่าต้องแลกกับความเหน็ดเหนื่อย แลกจากการเดินทางด้วย เพราะเรามาดูในภพมรณะของท่านกันค่ะ ดาวพระพุธอยู่ในภพมรณะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ คือการงานของชาวลัคนาราศีธนู การงานมรณะหมายถึงการปรับโครงสร้าง การเปลี่ยนแปลง การย้ายโต๊ะทำงาน การย้ายสถานที่ทำงาน การจบจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งค่ะ หรือมรณะในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการเดินทางไกล การมีการ connection กับชาวต่างชาติ ชาวต่างประเทศ ทำงานเกี่ยวข้องกับสายสุขภาพจะดีนะคะ ในช่วงรอบระยะเวลานี้ หรือทำงานกับเรื่องของคดีความเหล่านี้ท่านก็มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภด้วยเช่นกันค่ะ ดาวพระพุธกุมร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งมหาจักรค่ะ ไปจนถึงวันที่ 17 สิงหาคม อาทิตย์สุภะสุภะมรณะ เป็นดาวคู่วางแผนคู่วิชาการ ถ้าอ่านดาวโดดๆเลยนะคะ สุภะมรณะอาจจะหมายถึงเรื่องของผู้ใหญ่เจ็บป่วย เจ้านายเจ็บป่วย หรือบางคนอาจมีเกณฑ์ของการเดินทาง แยกย้ายกันไปคนละที่คนละถิ่น แต่เมื่อเป็นดาวคู่ดีและช่วงรอบระยะเวลานั้นค่ะ ดาวพระเกตก็เล็งกันอยู่ ดาวพระเกตอยู่ในภพกระดุมพระไปจนถึง 13 เพราะนั้นมากระตุ้นกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดการขยับตัว ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการโยกย้าย คนที่ได้เคยรู้จักกันจะเข้ามาคอยช่วยเหลือ support เจ้าชะตา อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะ สุภมรณะมหาจักรก็จะมีเกณฑ์ที่คนในแดนไกลเข้ามาช่วยเหลือ คนที่ท่านเคยรู้จักเข้ามาช่วยเหลือ หรือการย้ายที่ย้ายถิ่นของท่านส่งผลไปในเรื่องของความสำเร็จ ช่วงนี้มองว่าเจ้าชะตาจะอยู่นิ่งไม่ได้นะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทางเข้ามาค่อนข้างชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ แล้วพอวันที่ 17 สิงหาคมอาทิตย์ยกมาเป็นเกษตรในภพสุภะ สิ่งที่ได้มาด้วยความยินดี เจ้าชะตามักมีความโดดเด่นในเรื่องของความสำเร็จ มีเกณฑ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือดวงชะตา มีเกณฑ์ของความมั่นคง ความเสถียรภาพในเรื่องของการทำงานด้วย เรื่องของการเงิน เรื่องของชีวิตประจำวันต่างๆ และกุมร่วมกับดาวพระศุกร์ ซึ่งดาวพระศุกร์ยกมาตั้งแต่วันที่ 2 อยู่ไปจนถึง 27 ค่ะ ดาวศุกร์จุดนี้และดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่สมพล ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน แต่ดาวศุกร์ก็เล็งกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรู ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน อยู่ในภพสหัชชะ ศุกร์เล็งเสาร์แบบนี้ ระมัดระวังคำพูดการสื่อสารกับผู้ใหญ่ด้วย ระมัดระวังปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดความขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียการเงิน เพราะเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน แล้วช่วงรอบตั้งแต่ 1 กรกฎาคมจนถึง 3 พฤศจิกา 125 วันค่ะ ช่วงรอบระยะเวลานั้นดาวเสาร์จะมีการพักองศาหรือว่าการโคจรเดินถอยหลัง มาอยู่เป็นเส้นหนามเสี้ยนศัตรูกัน ดาวศุกร์เป็นดาวลาภะผลประโยชน์บางอย่างอาจมีคนมาแย่งชิง อย่างเช่นว่าสมมุติท่านได้เงินมาจากการขายทรัพย์สิน จากมรดกต่างๆ แต่ท่านจะต้องสูญเสียผลประโยชน์บางอย่างไป จากเรื่องของการช่วยเหลือญาติพี่น้องการเดินทางสังคม connection เพราะมีเกณฑ์อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ เอกสารสัญญาต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นผลประโยชน์ลักษณะต่างตอบแทน ในจุดนี้ต้องบอกว่าใครที่มีการเซ็นสัญญาต่างๆ ใครที่เป็นนายหน้าอ่านเอกสารธุรกรรมให้ดีค่ะ มีเกณฑ์ของการที่จะบิดพริ้วได้ มีเกณฑ์ของการที่จะได้ไม่ตามตกลงลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ดาวพระเสาร์ที่โคจรเดินถอยหลังนะคะ เนื่องจากเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินของท่าน โคจรพักองศามีเกณฑ์ได้เงินเก่า มีเกณฑ์มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน เงินตกเบิก เงินประกันชีวิต หรือว่าจะเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับหนี้สินเก่าที่เพื่อนฝูงของท่านเคยหยิบยืม ลักษณะแบบนี้ช่วงรอบระยะเดือนนี้ทั้งเดือนมีเกณฑ์ที่จะได้มาค่ะ แต่ก็อาจจะเป็นเหตุกับการทะเลาะวิวาทที่จะเกิดขึ้นได้ มีเหตุกับการที่ได้ทรัพย์สินมาแล้วจะมีคนเข้ามาปอกลอกตัวท่านได้ ลักษณะแบบนี้ แล้วช่วง 1-13 ค่ะ ดาวพระเกตุก็อยู่ในภพการเงินด้วย การเงินดี การเงินมีเกณฑ์ได้จากเรื่องของมรณะ เรื่องของการเจ็บป่วย การเดินทาง หนี้เก่า หรือทรัพย์สินมรดกเงินทองต่างๆ รอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ที่เจ้าชะตามักจะได้รับเข้ามานั่นเองค่ะ แล้วพอหลังจากวันที่ 27 สิงหา ดาวพระศุกร์ยกมาได้ตำแหน่งนิจในภพการงาน รอบระยะเวลานั้นศุกร์ด้อยกำลัง ศุกร์มีความด้อยกำลังและเล็งกับดาวพระราหู ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริเป็นนิจหมายถึงปัญหาเกิดขึ้นย่อยๆ เกิดขึ้นน้อยๆ อาจจะเกิดขึ้นบ่อยก็ได้ และสิ่งต่างๆ เหล่านี้จะมีเรื่องของการต้องเสียเงินเสียเรื่องของการดูแลสังคมดูแลลูกน้องเกิดขึ้นได้ นะคะ และเมื่อเล็งกับดาวพระราหูรอบตั้งแต่ 27 สิงหาคมไปแล้ว ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ คือการสื่อสารสังคมต่างๆ ท่านจะเสียเงินเสียทองกับเรื่องของการออกสู่สังคม ท่านจะมีปัญหาในเรื่องของการที่อาจจะสนุกสนานเพลิดเพลินเกินไปก็ได้ เพราะดาวศุกร์เป็นดาวที่ใช้ทายในเรื่องของความสุขเรื่องของเงินทองต่างๆ เมื่อเล็งกับดาวคู่ลุ่มหลงต่างๆ เหล่านี้มีเพื่อนบางคนอาจจะนำพาให้ท่านไปจับจ่าย พาไปในที่อโคจร หรือพาไปในสถานที่ที่ท่านอาจจะต้องสูญเสียการเงินได้ หรือบางคนลักษณะดวงดาวเล็งกันแบบนี้นะคะ เพื่อนฝูงอาจชักชวนให้ไปสู่วงการของการพนัน หรือการดื่มสุราของมึนเมาลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะนั้นช่วงรอบระยะเวลานั้น ประคองสติตัวเองให้ดีค่ะ และทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้มักจะเกี่ยวข้องกับคนในแวดวงการทำงานของตัวท่านด้วย แล้วจะเป็นปัญหาบานปลายมาถึงปัญหาเรื่องของครอบครัวสำหรับคนที่มีคู่แล้วสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วลักษณะแบบนี้อาจจะทำให้เห็นผิดเป็นชอบได้ เพราะนั้นประคองสติตัวเองให้ดี แต่ท่านก็มีเกณฑ์กับการได้ทรัพย์สินมรดกเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มาดูดาวพระเสาร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งอุดมนระ การเงินอุดมสมบูรณ์ การเงินดี การเงินถอยหลัง การเงินได้จากทรัพย์เก่า การเงินได้จากเงินเก่า เงินมรดกหรือมีเกณฑ์ได้ที่ดิน มีเกณฑ์ที่จะแบ่งจัดสรรที่ดินในรอบระยะเวลานี้ แต่ก็มีเกณฑ์ขัดแย้งกับญาติพี่น้องของท่านด้วยเช่นกันค่ะ มีเกณฑ์กับเรื่องของการทะเลาะกับมรดกทรัพย์สินค่ะ มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือตำแหน่งดาวพระพุธ ดาวพระพุธอยู่ในภพมรณะตลอดทั้งเดือนค่ะ เพราะนั้นช่วงรอบระยะเวลานี้ ดาวพุธก็ยังคงมีการโคจรวิปริตบ้าง ไปจนถึงวันที่ 11 สิงหาคม เพราะนั้นช่วงรอบระยะเวลานี้ คู่ครองคนรักอาจมีภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างผันผวนขี้วิตกขี้กังวล ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ และกลุ่มร่วมอาทิตย์นะคะ ดาวศุกร์จะอยู่แค่ 1-2 เพราะนั้นช่วง รอบระยะเดือนนี้ทั้งเดือนค่ะ ต้องบอกว่ามีสิ่งต่างๆที่ให้คิด อาจจะต้องเดินทางแบบปุบปับลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่ากำลังยุ่งอยู่กับเรื่องงานกำลังทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตค่ะ เพราะว่าดาวพระพุธกุมร่วมกับดาวอาทิตย์ ซึ่งถือเป็นดาวคู่ดี เพียงแต่ว่าอยู่ในภพของการแลกมากับความเครียด ภพมรณะถือว่าเป็นทุสถานภพที่ท่านและคู่ครองคนรักอาจจะต้องปรับตัวในเรื่องของคำพูดคำจาการพูดคุยต่างๆ หรือบางคนค่ะ ดาวพระเกตเล็งอยู่แบบนี้คู่ครองคนรักของท่านอาจมีเรื่องของการกำลังยุ่งวุ่นวายกับการหารายได้ มา support ครอบครัวมาดูแลครอบครัวลักษณะแบบนี้ค่ะ และดาวพระเกตก็ทับลัคนาของท่านอยู่ เล็งมายังภพปัตตนิค่ะ ช่วงรอบระยะเวลานี้ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันได้ไหม ก็อาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ เพราะว่าย้อนหลังกลับไปค่ะ ดาวอังคารดาวปุตตะมาอยู่ในภพอริ มีเรื่องของความวุ่นวายเข้ามา มีเรื่องของทัศนคติต่างๆ ที่อาจจะไม่ลงรอยกัน หรือบางคนถ้ามีเรื่องของการเดินทางร่วมกับคู่ ก็ระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัย ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนการขับรถเร็วกันด้วย ในช่วงรอบระยะเวลานี้ แต่ก็ถือว่ามีกิจกรรมที่ให้ทำร่วมกันค่ะ ถึงแม้จะต้องห่างไกลกัน หรือตัวท่านและคู่ครองคนรักก็มีเกณฑ์เดินทางร่วมกันลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วพอวันที่ 26 ค่ะ อังคารยกมาสู่ภพปัตตนิ ดาวอังคารอยู่ในราศีมิถุน ปุตตะปัตตนิ วินาศปัตตนิ อยู่ในบ้านของคู่ศัตรู ระวังความเครียด ระวังปากเสียง ระวังเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ เรื่องของโซเชียลออนไลน์ต่างๆ อาจจะมีผลเกี่ยวข้องทั้งสิ้น คำพูดคำจาในช่วงรอบระยะเวลานี้ จะต้องระมัดระวังการสื่อสารกับคู่ครองคนรักจากความเอาแต่ใจของตัวท่าน หรือจากคู่ของท่านก็ได้ ช่วงรอบระยะเวลานี้คู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีบุคลิกที่ค่อนข้างแข็งกระด้าง อาจจะเป็นคนที่พูดตรงจนบางครั้งลืมนึกถึงจิตใจของตัวท่าน ลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้น เพราะดาวพระเกตก็เล็งกันอยู่ด้วยทับลัคนาของท่านกระตุ้นในเรื่องของภาวะอารมณ์ กระตุ้นในเรื่องของความขี้โมโหของตัวท่านด้วย แล้วก็คู่ของท่านด้วยค่ะ และเรามาดูดาวศุกร์ประกอบใช้ทายสภาวะหัวใจเงินทองและความรักนะคะ ดาวพระศุกร์ในช่วงรอบเดือนนี้นะคะ เรามาดูตั้งแต่ 2 ถึง 27 ค่ะ อยู่ในภพสุภะความรักดีความรักสำเร็จความรักเกิดจากแดนไกล ความรักที่อาจจะหมายถึงชาวต่างชาติก็ได้ หมายถึงเรื่องของการเดินทางแล้วได้พบเจอความรักก็ได้ แต่เนื่องจากศุกร์เล็งเสาร์ การเดินทางอาจจะเป็นสิ่งที่มาขัดขวาง หรือเจอกันปุ๊บก็อาจจะต้องมีเรื่องต้องแยกย้ายไปคนละที่ ดวงดาวลักษณะแบบนี้ถ้าไม่สานต่อความสัมพันธ์ในลักษณะของความนุ่มนวลก็มีเกณฑ์ที่จะจบลงได้ค่ะ มีเกณฑ์ที่ท่านทั้งสองคนอาจจะเลือกที่จะจบสภาวะหัวใจของท่านได้ และพอวันที่ 27 ค่ะ ดาวพระศุกร์ยกมาสู่ภพกัมมะช่วงรอบระยะเวลานั้นก็มีเกณฑ์พบเจอความรักจากเรื่องของงาน แต่ดาวศุกร์อ่อนกำลัง ความรักช่วงรอบระยะเวลานี้ไม่ได้ดั่งใจ มีเกณฑ์พบเจอคนที่นำพาไปกับเรื่องของสิ่งไม่ดีได้ ช่วงรอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ของความลุ่มหลงนะคะ ในเรื่องของความรักเพราะนั้นแยกสติของตัวท่านไว้ให้ดี เพราะว่าศุกร์ก็เล็งกับราหู ซึ่งราหูเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะ สังคมต่างๆ เปลี่ยนแปลงไป สังคมต่างๆ อาจจะมีเรื่องนำพาให้เจ้าชะตาพบเจอกับความเครียด หรือบางคนพบเจอความรักแล้วมีปัญหาครอบครัวอยู่แล้วก็อาจจะนำพากันไป อยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะนั้นรอบระยะเวลานี้ต้องบอกว่าคนมีคู่แล้ว ประคองในเรื่องของคำพูดเรื่องของสติต่างๆ เพราะคู่ของท่านยังคงมีเกณฑ์ที่จะเดินทาง มีเกณฑ์ที่จะห่างไกล มีความลับต่อกัน หรือว่ามีเกณฑ์ที่ช่วงระยะเวลานี้อาจจะพูดกันน้อยลง มีพื้นที่ส่วนตัวให้กัน ส่วนคนโสดค่ะ ก็มองว่ายังไม่ใช่รอบระยะเวลาที่เหมาะสมที่จะมีคู่นะคะ หรือว่าเวลาที่ท่านคิดจะมีใครจะมีเรื่องเข้ามาขัดขวางเสมอ มีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่า1คนเสมอทำให้อาจจะตัดสินใจเลือกคนผิดได้ค่ะ และไม่ว่าดวงดาวในจักรราศีนี้จะเป็นอย่างไรก็ตาม ประคองสติตัวเองให้ดี เพราะดาวตัวตนก็มาอยู่ในภพอริ ซึ่งหมายถึงปัญหาความขัดแย้งทัศนคติของตัวท่านเอง ความคิดความรู้เรื่องของศีลธรรม เพราะมองว่ารอบระยะเวลาตั้งแต่ที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพนี้ ท่านจะเจอบททดสอบกับชีวิตหลายอย่างด้วยกัน ในเรื่องของวิถีการดำเนินชีวิต เจอสิ่งที่เข้ามายั่วยุ เจอสิ่งที่ทำให้ท่านตัดสินใจผิดพลาด ลองมองไปในระยะยาวๆนะคะ ว่าสิ่งใดที่ท่านทำแล้ว ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นผลดีในระยะยาว แล้วดีกับตัวท่านไม่ไปทำร้ายใครก็เลือกที่จะทำเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าท่านจะบริหารจัดการอย่างไรในการใช้ชีวิต เพราะแต่ละคนจะมีพื้นฐานแล้วก็มีเป้าหมายในการที่จะดำเนินชีวิตไปไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยนะคะ และท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว เพื่อจะได้ทราบพื้นดวงชะตาของท่าน และท่านจะได้วางแผนได้ถูกต้องว่าท่านจะบริหารจัดการอย่างไรในเรื่องนั้นๆค่ะ ก็สามารถแอดรายละเอียด QR Code มาได้ด้านล่างนี้ค่ะ แบบมีค่าใช้จ่าย และท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร สามารถร่วมบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ลองกดเข้าไปนะคะ ขอบคุณกันด้วยและขอให้โชคดีทุกท่าน เป็นปีที่ต้องใช้ความอดทน เป็นเดือนหนึ่งที่ท่านจะต้องอยู่กับเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเดินทางสู้ๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สวัสดีค่ะ